พรรคเพื่อไทยเขายกเครื่องแล้ว เขาบอกเขาจะกลับมาใหญ่ เขาจะกลับมาใหญ่
โอเคครับ
เหมือนเดิม อะ ที่เขายกเครื่องอีเวนต์วันก่อนอาจารย์มองเห็นความหวังในการกลับมาใหญ่ของพรรคเพื่อไทยยังไงไหมคะ
เพราะว่าวันนั้นที่เห็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมายืนพูดแล้วมีเหล่าสสพรรคเพื่อไทยยืนข้างหลังเต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะ
คือมันเป็นการพยายามสร้างความมั่นใจ
อืม
ให้กับสมาชิกพรรคให้กับ เอฟ ซี ของพรรคให้กับเหล่าสสของพรรคว่าตระกูลชินเนี่ยยังอยู่นะ
ค่ะ
ยังไม่ไปไหนเราไม่ได้ทิ้งพรรคเพื่อดึง เอฟ ซี เก่าๆของคุณทักษิณเนี่ยให้อยู่เอาไว้ อย่าเพิ่งไปไหนเรายังอยู่นะครับนะ
อืม
แล้วก็สร้างความหวังว่าเราจะเดินหน้าไปข้างหน้า
ค่ะ
นะครับนะ แน่นอนวันนั้นเขาบอกเขาจะเอาเท่าไหร่นะสองร้อยเก้าอี้ใช่ไหมเพราะมีเพราะมีมีคนมาสองมีเหล่าผู้สมัครมาสองร้อยคนใช่ไหมก็แน่นอนครับเรื่องธรรมดา
สองร้อย คุณสุริยะประกาศ ผู้สมัครรู้สึกที่ประกาศหนึ่งร้อยแปดสิบหกคน
ร้อยกว่าร้อยแปดสิบอ่าก็จะเอาสองร้อย
ค่ะ
นะครับนะก็เรื่องธรรมดาเขาก็ต้องพูดเพื่ออะไรครับ สร้างขวัญกำลังใจครับผม
เขาบอกเดี๋ยวมีคนไหลมาอีก เดี๋ยวมีคนไหลเข้า
อ่ะมีมีแน่ผมรู้ด้วยบางจังหวัดมีมาผมรู้ผมผมพอจะรู้ว่าบางจังหวัดอะที่ตัวครีมครีมก็จะมาเหมือนกัน
อ่า
แต่ไอ้ที่มีที่นั่งกันวันนั้นเนี่ยการันตีได้ไหมว่าจะอยู่ครบ
อ่า <chuckles> จะไหลออกหรือเปล่า
ผมไม่การันตีว่าอยู่ครบครับ
อืม
ดีไม่ดีบางกลุ่มกำลังด้วยความเกรงใจก็อยู่ไปก่อน
อืม
อยู่ครบไม่ครบนะฮะคุณตาแป๋วเดี๋ยวรอวันไหนรู้ไหมวันที่ประกาศยุบสภา
อืม ของจริง
ประกาศยุบตูมกำหนดวันรับเลือกตั้งปั๊บ
อืม
ช่วงนี้รีบย้ายพรรค
สามสิบ วัน
สามสิบวัน เดี๋ยวก็รู้
อืม
งานนี้วิ่งกันให้ป่วนไปหมด
ค่ะ
ผมว่าไอ้ที่นั่งวันนั้นอยู่ไม่ครบหรอกครับ
เพราะวันนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าจำไม่ผิดเราเห็นคุณเกรียงกาญตินันใส่เสื้อสีขาว
อืม
นั่งอยู่แถวหน้าเลย แต่อีก แต่อีกวันหนึ่งก็เห็นไปโผล่อยู่แถว แถวรางน้ำ แถวซอยรางน้ำ
เออ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อื
คุณชูวิทย์ยังไปแล้วทิ้งลูกสาวไว้แน่นอนเดี๋ยวสักวันลูกสาวก็ตามไป
ม ๆ ค่ะ
ถามว่าทำไมวันนี้ลูกสาวยังไม่ไปจะไปทำไมล่ะยังเป็นสสพรรคนี้อยู่อะ
อืม
นะครับนะ ก็รอก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีมีไปพอสมควรแต่ว่ายิ่งแนวชายแดนไทยกัมพูชานะน่าจะอยู่กันลำบากอะ
สถานการณ์เรื่องไทยเขมรกับผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยนี่มันจะยาวไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าไหมคะ
ยาวถึงการเลือกตั้งข้างหน้าครับครั้งที่จะถึง้
โอ
เนี่ย
มันฝังลึกความรู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอคะ
มันฝังยังฝังอยู่ครับ แล้วดีไม่ดีเกิดรบกันขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วรบกันปั๊บไม่นานมียุบสภาเลือกตั้งโอ้ยยังอยู่ในสมองเลย
อืม อืม
ลำบากพรรคเพื่อไทยหาเสียงลำบากมากนะครับในคราวเลือกตั้งครั้งหน้าแค่เอาเอาให้รอดแล้วกัน แล้วก็ถ้ารอดเข้ามาได้ ผมเชื่อว่าบางคนรอดเพราะคุณสมบัติส่วนบุคคลนะคะแนนส่วนตัวมากกว่า
อ่า ในพื้นที่
นะครับ
คนที่เขารักในตัวบุคคลเขาก็ยังเลือกอยู่
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็แน่นอนถามว่ากระแสยังมีไหมเพื่อไทยก็ยังมีกระแสนะยังมี
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ไปไหน
คะแนนสงสารนะคะอาจารย์ จะไปถึงวันนั้นไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังมีไงตอนนี้ยังมีคะแนนสงสาร ก็ต้องรอดูว่าพอถึงวันนั้นแล้วเนี่ยบทบาทคุณทักษิณเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ยังอยู่ในห้องขังไหมหรือว่าออกมาแล้วออกมาแบบไหน
อืม
ออกมาแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ ไม่สร้างข้อกังขาให้คนในสังคม
ค่ะ
อ่าก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าออกมาแล้วสร้างข้อกังขาให้คนในสังคมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวดีไม่ดีสงสารก็หายหมดเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูอีกนิดหนึ่งเพราะว่าโอ้โหปัจจัยปัจจัยต่อการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคนมันเยอะมาก
ค่ะ คือวันนี้พรรคเพื่อไทยมีคน มีคนคาดการณ์พยากรณ์กันค่อนข้างจะตรงกันว่าต่ำร้อย
ผมก็ว่าอย่างนั้น
แต่ว่าต่ำร้อยในที่นี้เราก็ไม่รู้ว่าต่ำแค่ไหน ใน ในความคิดของอาจารย์สุวิชาที่ประมวลจากปัจจัยทางการเมือง
หกสิบถึงเจ็ดสิบ
อ๋อ
ประมาณนั้นเจ็ดสิบน่าจะแม็กซิมัมแล้ว
กลับมาเป็นคะแนนของภูมิใจไทยที่เคยได้เมื่อก่อน
ใช่
เขากลับมาอยู่ในโพสิชัน
ใช่ก็แค่สมการเดิมแค่กลับหัวกัน
นั้น ค่ะ
เท่านั้นเองแล้วก็ทีนี้คะแนนที่พรรคเอ่อเอ่อพรรคเพื่อไทยจะได้ในครั้งหน้าเนี่ยสมมุติได้หกสิบเจ็ดสิบเนาะ
ค่ะ
พลังในการต่อรองเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าพรรคภูมิใจไทยเกิดเขาได้เยอะๆขึ้นมาแล้วเขารวบรวมพรรคเล็กๆไว้ได้เยอะเนี่ย
อืม
การต่อรองของพรรคเพื่อไทยเพื่อได้เก้าอี้สำคัญสำคัญก็อาจจะลำบากแล้วผมก็บอกตรงๆว่าผมยังไม่เคยมั่นใจเลยนะว่าคุณสุริยะกับคุณสมศักดิ์จะยังคงอยู่กับเพื่อไทย
อืม อ่ะ เขาจะให้เป็นแคนดิเดตนายกจะไปเหรอคะ
ก็พูดวันนี้ก็พูดได้ถึงเวลาใครจะไปใครจะไปรู้ล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับถึงเวลาไม่รู้อะเพราะผมดูไม่รู้ผมได้ข่าวมารู้จริงป่ะนะคุณแป๋วน่าจะรู้
ค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณสมศักดิ์ส่งเลขาไปอยู่กล้าทำแล้วนี่
ไปแล้วค่ะ ไปเดินประกบร้อยเอกธรรมนัสอยู่วันก่อนนี่เอง
นี่ไง
อืม
ไป ไปเตรียมหามุมจัดโต๊ะเก้าอี้ให้นายหรือเปล่า
อืม แต่ก็มีสาวกสีแดงเข้ามาอธิบายบอกว่า อ๋อ คนนี้เขาเป็นคนที่ก็เคยอยู่ในมุ้งคุณธรรมนัสมาก่อนนั่นแหละ แต่ว่าเขาเหมือนกับส่งเข้ามา มาให้มาอยู่ใน ในเครือข่ายการทำงานของคุณสมศักดิ์อันนั้นเป็นคำอธิบาย
อ่ะก็โอเคถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอเคก็ว่ากันไป
แต่ว่า
ก็ว่ากันไป
อีกด้านหนึ่งเขาก็บอกว่า <chuckles> มัน มันก็เห็นภาพบางอย่างอะนะ เหมือนตอนคุณสมศักดิ์ย้ายมาจากพลังประชารัฐ
ใช่ไหมอ่า
ตอนนั้นก็ขยับน้องพี่อะไรมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
อืมอืม เดี๋ยวก็ต้องรอดูบทบาทคุณคุณคุณสมศักดิ์กับคุณคุณสุริยะ
อืม ค่ะ
ว่าว่าจะเอายังไงจะย้ายไปไหมหรือจะยังคงอยู่เพราะผมเชื่อว่าทางออกของสองท่านนี้มันไม่เหลือเยอะแล้วหนึ่งคืออยู่ที่เดิม
อืม
แต่อยู่ที่เดิมนั้นอย่าหวังว่าต่อรองแล้วจะได้เก้าอี้ดีไม่มีทางภูมิใจไทยก็ไม่ให้แน่
อืม แต่เขายังคงคอนเซปต์ต้องได้เป็นรัฐบาล
อ่านะครับสองเข้าไปภูมิใจไทยภูมิใจไทยไม่เปิดให้เขาแน่เปิดมากก็ไม่มีเก้าอี้สำคัญให้เขานะครับ
อืม อืม
นอกจากไปพรรคอีกพรรคหนึ่งคือกล้าทำแล้วไปช่วยกล้าทำหรือพรรคอะไรก็แต่ให้ได้สสเยอะๆเพื่อไปต่อรองเอาเก้าอี้คำถามคือว่าแล้วผู้กองโอเคไหมกับแบบนี้
อืม ค่ะ อืม
ถ้าผู้กองโอเคก็จบกันไป
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตัวเลือกของสองท่านเนี้ยบอกตรงนะวันเนี้ยมันตีบมาก มัน มันไปแบบไปแบบอึดอัดอะ
ค่ะ
นอกจากว่าเขาจะได้ว่างั้นอยู่เพื่อไทยต่อไปแล้วกัน เผื่อโอกาสเติบโตในวันข้างหน้าก็เป็นไปได้อาจจะอยากอยู่ต่อ
อืม โอ้ อย่างนี้แสดงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่อันดับไหนนี่ปัจจัยขึ้นอยู่กับพรรคกล้าธรรมเหมือนกัน
ก็ ขึ้นอยู่กับใช่ขึ้นอยู่กับกล้าทำว่าสามารถดึงดึงดูดคนไปได้เยอะขนาดไหนเพราะผมเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญกันในครั้งหน้า
ค่ะ